การประเมินค่าทรัพย์สินนะครับเป็นทักษะสำคัญ ที่จะช่วยท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินของสถาบันการเงินหน่วยราชการหรือภาคเอกชนก็ตาม หรือเป็นนักลงทุน เป็นนักพัฒนาที่ดินก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้อันนี้เนี่ยครับเราจะได้รู้นะครับว่าเรามีต้นทุนที่ดินเท่าไหร่เราจะไปพัฒนาเป็นอะไรบ้างหรือถ้าเราสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมศูนย์การค้าสำนักงานอพาร์ตเมนต์เนี่ย มูลค่าที่แท้จริงมันอยู่ตรงเท่าไหร่เราจะปล่อยเช่าเท่าไหร่อย่างที่เป็นต้นนะครับ โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยครับก็เลยจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมา AP 100 เพื่อให้ความรู้กับท่านโดยตรงเนี่ยครับท่าน มาเรียนแค่3วันเนี่ยครับจะได้รับความรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งท่านจะเป็น ผู้ที่ได้รับความรู้จากผู้ประเมินค่าทรัพย์สินระดับพุทธิทั้งหลายเนี่ยครับแล้วก็ หลักการสอนอันนี้ก็มาจากทาง Lincoln Institute of Land Policy เนี่ยครับซึ่งเป็นความรู้มาตรฐานสากลเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สินโดยตรงมาเรียนกันนะครับ